บีมว่าพักนี้แม่ดูแปลกๆนะ แม่ชอบเลียนแบบบีมหลายอย่าง แต่งตัวก็คล้ายๆบีม เวลากินหรืออยากได้อะไร แม่ก็อยากได้ตามบีมตลอดเลย
แม่ ไปตัดผมทรงอะไรมาเนี่ย
ก็ส่งแบบบีมไงลูก
นี่แม่เลียนแบบบีมมานานแค่ไหนแล้ว รู้ไหมว่าบีมทนไม่ไหวแล้วนะ บีมจะไม่อยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้ว บีมอึดอัด
ขอต้อนรับลูกสะใภ้เข้าบ้านอย่างเป็นทางการจ้า
ขอบคุณค่ะแม่ บีมดีใจที่สุดเลย บีมที่โชคดีจริงๆ ที่ได้ทั้งสามีและแม่สามีที่ดีค่ะ
จ้าลูก
เดี๋ยวสัญญาว่าเดี๋ยวจะรักและดูแลบีมคนเดียวตลอดไป
บีมก็รักเดียวนะ
นี่บีมลองกินอันนี้ดูสิ เจ้านี้อร่อยมากเลยนะ
ขอบคุณนะคะที่รัก
จ้า
เดียวแม่ก็อยากกินหัวหมูเหมือนกันเดี๋ยวตักให้แม่หน่อยสิ
อ่า นี่ แม่ตักเองเลย
เออแม่คะ เดี๋ยวบีมตักให้นะ
ขอบใจจ้ะลูก
เอาอีกไหมคะ
ไม่เอาแล้วจ้ะ
เดียว
หึ
พอดีบีมอิ่มแล้ว ขอตัวขึ้นไปข้างบนก่อนนะ
อืมบีมขึ้นไปเถอะเดี๋ยวเดี๋ยวเก็บไปให้
เดี๋ยว บีมว่าพักนี้แม่ดูแปลกๆนะ
แปลกยังไงเหรอบีม
ดูเหมือนแม่ชอบเลียนแบบบีมหลายอย่าง อย่างเช่น ดูซีรีส์ตาม แต่งตัวก็คล้ายๆบีม เวลากินหรืออยากได้อะไร แม่ก็อยากได้ตามบีมตลอดเลย
คิดมากไปหรือเปล่าบีมไม่มีอะไรหรอก
หรอ อืม มันคงไม่มีอะไรจริงๆแหละบีมคงคิดมากไปเอง นั่นมันหนังสือของเรานี่ เฮ้ย ชุด หืม แบบนี้ต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว ฮัลโหลโยก วันนี้แกว่างหรือเปล่า ฉันว่าวันนี้ฉันจะไปเปลี่ยนทรงผมซะหน่อย ก็มันร้อนนะสิ เลยว่าจะไปตัดให้สั้นลง ก็ทรงบ๊อบเกาหลีที่คนเขาฮิตกันไง บอกร้านไหนก็ตัดได้ โอเค ไว้เจอกันนะ
เดี๋ยว กลับมาแล้วเหรอลูก
แม่ ไปตัดผมทรงอะไรมาเนี่ย
ก็ส่งแบบบีมไงลูก
ทรงอะไรคะแม่
ยายบีม นี่แกไม่ได้ไปตัดผมเหรอเนี่ย
หนูจะไปตัดผมทำไมล่ะคะ
เอาก็ตอนนั้น เออ
เดี๋ยวนะครับ นี่มันเรื่องอะไรกัน
เออคือ
เดี๋ยวจำเรื่องที่บีมบอกได้ไหมว่าแม่ชอบเลียนแบบบีม นี่ไง บีมลองแกล้งโทรหาเพื่อนว่าจะตัดผม แม่ได้ยินก็เลยไปตัดตาม
จริงเหรอครับแม่
เออ เปล่านะฉันไม่ได้ทำตามแกสักหน่อยแกอย่ามากล่าวหาฉันนะ
ไม่ได้ทำตามหรอคะ นี่แม่เลียนแบบบีมมานานแค่ไหนแล้ว รู้ไหมว่าบีมทนไม่ไหวแล้วนะ บีมจะไม่อยู่บ้านหลังนี้อีกต่อไปแล้ว บีมอึดอัด
เดี๋ยวก่อนบีม แม่ทำแบบนี้เพราะอะไรครับ
ก็ เดี๋ยวลูกขับรถพาแม่ออกไปซื้อของข้างนอกหน่อยแม่จะไปหาซื้อเสื้อผ้าใหม่
แม่เรียกแท็กซี่ไปเองเลยผมไม่ว่าง บีม เดี๋ยวซื้อเสื้อผ้ามาให้ใหม่ นี่สวยๆทั้งนั้นเลย
โอ้ยจริงเหรอเดียวไหนขอดูหน่อยสิ
นี่ไง เป็นไง น่ารักไหม
อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ ขอบคุณนะเดียว
นี่ถ้าบีมใส่ เดี๋ยวว่าต้องน่ารักแน่ๆเลย
เฮ้ยเดียวอ่ะบ้าพูดอะไรไม่รู้ เพราะแบบนี้ใช่ไหมคะ แม่ถึงพยายามเลียนแบบบีม
ใช่ แม่ก็ลองทำตามเธอดูเผื่อเดี๋ยวมันจะมาสนใจแม่บ้าง
แม่ ผมขอโทษ ที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้
บีมก็ขอโทษด้วยค่ะ บีมไม่รู้จริงๆว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
ไม่เป็นไรลูก แม่ก็ต้องขอโทษด้วยที่แม่พยายามเลียนแบบหนูจนทำให้หนูต้องอึดอัดแบบนี้
ไม่เป็นไรค่ะแม่
ผมเข้าใจทุกอย่างแล้ว ว่าที่ผ่านมา ผมละเลยความรู้สึกแม่เกินไป ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกนะครับ
บีม
คะ
หนูไม่ต้องไปไหนนะลูกแม่สัญญาว่าแม่จะไม่เลียนแบบหนูอีกแล้ว
หนูจะไปค่ะ แต่ที่หนูจะไป หนูจะไปฝากครรภ์ค่ะแม่
ฮะ
ฮะ
ฝากครรภ์
ฝากคัน นี่นี่บีมท้องเหรอ บีมท้องจริงๆใช่ไหม
จริงสิบีมท้องจริง
นี่ผมกำลังจะได้เป็นพ่อคนแล้วเหรอ แม่ครับผมจะได้เป็นพ่อคนแล้ว
แม่กำลังจะมีหลานแล้วใช่ไหมโอ้ยแม่ดีใจจริงๆเลยลูก
แม่ไม่ต้องห่วงนะคะ บีมจะดูแลแม่ให้เหมือนเป็นแม่ของบีม จะเป็นภรรยาที่ดีของเดียว และจะเป็นแม่ที่ดีของลูกค่ะ
จะว่าไปแม่ตัดผมทรงนี้ก็ดูดีเหมือนกันนะครับ
แต่แล้วดูเด็กลงขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ไหมแม่ก็ว่าอย่างนั้นแหละ ดูเป็นเกาหลีเลยใช่ไหมลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน